งั้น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 ตันตันตัน
สวัสดีครับ สวัสดี อยู่กับผม Sit the Game แปลมาจาก Google นั่งเล่นเกม ไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ สวัสดีคุณคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ แหมไม่ได้ทำคลิปมานานเลยนะเออ วันนี้ ก็จะมาแจกตัวเกมนะครับ ที่ผมใช้อยู่นะ นะครับ เป็นตัวเกมที่ผมเอามาจากช่อง YouTube STANOD เป็นตัวเกมที่เขาแจกนะครับ แจกให้ทุกคนได้เล่นกัน ผมก็เอามาเล่นนะ แล้วถูกใจนะครับ ผมได้แบบใส่พวกไอเสียงเข้าไป แล้วก็ใส่ skin รถเข้าไปบ้าง แล้วก็แก้ อี เอ็น บี นิดหน่อย ทำให้สวยยิ่งขึ้น มั้งนะ แต่ผมชอบมากเลยนะครับ ดูสิ ดูพระอาทิตย์ยามเช้าโอ้ ดูลับขอบฟ้านั่นสิ ว้าย แสงแดดยามเช้ามันแยงตามากเลย แล้วก็พวกหญ้าอะไรพวกนี้ก็สวยงามมากเลยนะครับ อืม ผมลงไอ้อะไรนะ เสียงไว้ใช่ไหม เสียงจะเป็นแบบไหน เป็นแบบนี้ เปิดเสียงแป๊บหนึ่ง ดูนะ อ้าว เสียงเดินก็เสียงเดินก็ประมาณนี้ ใส่นะ อันนี้ก็เป็น skin เอ่อที่ผมลงเอาไว้นะ เอฟ ซี อาร์ เก้าร้อย อ่า เสียงรถสุลต่านบ้าง อ่า แล้วก็ลง skin รถอีป๊อปไว้ด้วยนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่อยากจะเล่นก็มีรถอีป๊อปแจกฟรีก็มี skin ให้ด้วย เท่ๆเลย นี่นะเสียงรถอีป๊อป ก็ผมได้ใส่เอฟเฟกต์เสียงเอาไว้นะในตัวเกมด้วยก็ลองไปหาฟังกันดูว่ารถคันไหนเสียงเป็นแบบไหนกันบ้างนะครับ อ่าตรงนี้ก็จะมีพวกหญ้าอะไรสวยๆเลยนะ อ่าตามแบบพื้นที่ท้องแบบเอ่อตามพื้นดินอะไรอย่างนี้ก็จะมีหญ้าสวยๆเอฟเฟกต์ไฟก็จะสวยงามมากเลยนะ ตามทะเลทรายก็จะเป็นเออพวกหญ้า อะไรต่างๆรกเยอะแยะไปหมดนะ เออสวยๆเลยนะครับ อืมมีก้อนหงก้อนหินอะไรก็เยอะแยะมากแล้วผมก็ลงไอ้ skin รถเอ่อนิสสันซิลเวอร์ เอส สิบห้า ใส่ในตัวเอ่อรถ Bullet ด้วยนะ อ่า อ่าก็จะให้ดูบรรยากาศริมทะเลด้วยนะ เดี๋ยวตัดภาพไป ปุ๊บ บรรยากาศริมทะเลก็สวยๆงามๆนะครับ น้ำทะเลก็ใสมาก ดินทรงดินทรายก็ละเอียดดีนะ อ่าอันนี้ก็จะเป็นเอฟเฟกต์ตอนรถระเบิดนะครับ มีสะเก็ดไฟด้วยนะ คอยดูนะเวลาระเบิดจะเป็นยังไง ตุ้ม ตุ้มสิเออสวยงามมากเลยนะ จำๆเลย เปลวไฟแรงหล่น มีแรงมีแรงอืม วิธีการลงตัวเกม ภาพสวย ที่ผมแจกนะครับ ให้กดลิงก์ที่ผมทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์หรือใต้คลิป description นะครับนั่นแหละ กดลิงก์ไปเลย กดเปิด เปิดด้วยโครม กดตรงปุ่มนี้ เป็นรูปดาวน์โหลด เปิดด้วยโครม กดตัวนี้นะครับ ดาวน์โหลดต่อไป กดดาวน์โหลดไปเลย ส่วนผมโหลดแล้วผมจะไม่โหลดซ้ำนะครับ ไปต่อไป การลงตัวเกม ไปที่ Explorer ไปที่แอป Explorer เป็นตัวแอปแตกไฟล์สำหรับเอ่มนั่นแหละแตกแตกไฟล์ทุกอย่างเลยได้หลายอย่างมาก หรือใครจะใช้แอปสีเขียวก็ได้ แต่เอาใครใช้แอปสีเขียวไม่ได้ก็มาใช้ Explorer นะครับอ่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูวิธีการลง เรามาดูก่อนว่า ซี พี ยู แต่ละเครื่อง เราต้องเปลี่ยนแบบไหน ชื่อนะ อ่าให้ดาวน์โหลด ซี พี ยู Z มา แล้วก็จะมาอยู่หน้านี้ ให้เรามาดูตรงนี้ C เอ่อไม่ใช่ ซี พี ยู จี พี ยู Render ตรงนี้นะ นี่มันจะเขียนว่า Power วี อาร์ ของผมเป็น Power วี อาร์ ก็จะเขียนว่า พี วี อาร์ ในการเปลี่ยนนะอ่าของ ซี พี ยู เครื่องใครมันก็แต่ละเครื่องก็ไม่เหมือนกันแต่ผมจะทิ้งชื่อของ ซี พี ยู แต่ละเครื่องเอาไว้ให้เอาไว้เปลี่ยนตอนลงตัวเกมนะครับอืมไปเราไปลงตัวเกมกันดีกว่า ให้เราติดตั้ง เอ พี เค และลง โอ บี บี ให้เรียบร้อยนะครับคงจะรู้วิธีการติดตั้ง เอ พี เค และ โอ บี บี กันแหละเนาะเออเพื่อไม่ให้เป็นการเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เข้าไปเลยอืมไปที่ดาวน์โหลด หาไฟล์ตัวเกมภาพสวย กดเข้าไป กดไปที่ Rockstar Game กดติ๊กถูกนะครับ แล้วก็กด Copy to Clipboard ตรงนี้ กดเข้าไป ไปที่ Android ปึ๊บ Data กดวาง P A S T E อ่านว่าอะไรก็อ่านไม่ออกหรอกอืมอย่าไปอ่านมันเลย <laughs> รอนะครับ รอให้ตัวแอปมันลงตัวไอไฟล์ตัวเกมให้เรียบร้อย อาจจะนานหน่อย แต่ก็ต้องรอนะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อย ไปที่ดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับ ให้เรา เอา Data ของเซิร์ฟมาลงทับอีกที ย้ำนะครับ ลงไฟล์ ตัวเกมก่อน แล้วค่อยลง Data เซิร์ฟเวอร์ทับอีกทีหนึ่ง นะครับผม ย้ำนะ ย้ำนะ ลงไฟล์ตัวเกมก่อน แล้วก็ลงไฟล์ Data Server ทับอีกทีหนึ่งอ่ะ Data ของเซิร์ฟแต่ละเซิร์ฟก็ อาจจะไม่เหมือนกัน อันนี้ของเซิร์ฟมอร์แกนก็จะเป็นแบบนี้อ่ะ กดติ๊กถูกไปเลยนะครับ กด Copy กับ Copy to Clipboard นะครับอ่ะ Android Data กดวางเหมือนเดิม กด O นี่ O ตรงนี้ แล้วก็ O O อะไรสักอย่างอะอ่านไม่ออกนะครับ ตกอังกฤษ กดไป รอสักครู่ เรียบร้อย แล้วก็เลื่อนไปที่ไฟล์ Rockstar Game เพื่อไปเปลี่ยนไอ้ตรง ซี พี ยู น่ะ และเปลี่ยนชื่อเพื่อเข้าเกม เออ เปลี่ยนชื่อ ซี พี ยู ด้วยนะ ไปที่ไฟล์ เลื่อนเลื่อนลงมา เลื่อนลงมา TextDB จะมีสามแฟ้มให้ที่เราต้องเปลี่ยนนะครับ กดไปที่แฟ้มแรกก่อนเลย จี ที เอ สาม นี่ ให้เราเปลี่ยนชื่อ สามไฟล์นะครับ เปลี่ยนตามเลย สำหรับชื่อ ซี พี ยู ก็ผมก็ ด้านซ้ายบนก็มีบอกนะ ก่อนหน้านั้นก็บอกไปแล้วว่าวิธีการดูดูยังไง อ่ะ ก็เปลี่ยนชื่อเอ่อ ซี พี ยู ให้เป็นแบบตามของเครื่องเราเลยนะ มันจะได้เล่นได้นะครับ ลบไป ของผมเป็น Power วี อาร์ ก็ใส่ พี วี อาร์ เปลี่ยนตามเลยครับ ทำทีละขั้นตอนนะ พี วี อาร์ อ่า ให้เรากดติ๊กถูกที่ไฟล์ก่อนแล้วก็มากดตรง rename นะ ถึงจะเปลี่ยนชื่อได้ ไฟล์ต่อไป Mobile ให้ลบตัวนี้ ดี เอ็กซ์ ที พี วี อาร์ ดี เอ็กซ์ ที พี วี อาร์ ก่อน ออกก่อน ลบ มีหกไฟล์ด้วยกัน กดเปลี่ยนเลยเหมือนเดิม เปลี่ยนให้ครบทุกไฟล์นะครับ ทำตามเลยนะทำตามนี่เล่นได้แน่นอน แน่นอนเลยเล่นได้ ถ้าถ้าไม่ทำตามนี่เล่นไม่ได้นะเออ ใครบอก ทำตามแล้วเล่นไม่ได้นี่ก็ ก็เออนั่นแหละนะ อืมไม่อยากจะพูดนะครับ ปึ๊บ ต่อไป ที เอ็กซ์ ดี กดไปเลย เปลี่ยนเปลี่ยนอาจจะใช้เวลาหน่อยนะ ในการเปลี่ยนนะครับ ช้าหน่อยแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ อาจจะไปก๊อปปี้ทำไมล่ะเออ rename ก่อน อ่าเสร็จเรียบร้อยเราก็เปลี่ยนชื่อเข้าเล่นได้เลยเดี๋ยวผมเปลี่ยนชื่อก่อน ปุ๊บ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 ใส่ชื่อใส่ใช่ พูดไปชักนะลิงก์บางพังนะเออ ใส่ชื่อเอ่อของผมก่อนนะ กดตรงนี้สามเหลี่ยมเออไม่ใช่นี่นี่นี่กดตรงนี้ ไอ้รูปกระดาษกระดาษเนี่ยอ่า ปึ๊บ กดสามจุดแล้วก็เซฟเลย วิธีการเปลี่ยนชื่อก็จะอยู่ตรง เอส เอ็ม พี ไม่ก็จะเป็นไฟล์แบบนี้ nickname ก็จะมาเปลี่ยนข้างนอกได้เลย ไปเราเข้าเกมกันเลย ก็เข้าได้เลยนะครับถ้าใครหลุดเข้าตอนแรกก็ เข้าใหม่เลยนะมันจะเข้าได้นะครับไม่หลุดแน่นอน อ่ะเข้าได้ก็ประมาณนี้นะ <coughs> ขอใครชื่นชอบอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดกระดิ่งกิ๊งๆชวนเพื่อนๆมาดูด้วยนะครับ คลิปอาจจะไม่ค่อยได้คุณภาพนะครับช่วงหลังๆ เพราะว่าเออไม่ค่อยมีเวลาทำเท่าไหร่ ก็จะทำมาให้รับชมนะครับ พยายามพยายามจะทำให้ดีที่สุด นะ เดี๋ยวคลิปใหม่ก็จะเป็นการไปปล้นอะไรอย่างนี้เออ เตรียมรอได้เลย รอดูรอดูได้เลยนะครับ ไปแล้วครับคลิปนี้แจกแค่ตัวเกมไม่เฉย บ๊ายบาย